แกะกระปุกออมสินกันครับ
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้พี่เพชรเก็บได้กี่บาทรอดู พี่เพชรเก็บตังค์ที่เหลือมาจากโรงเรียนตอนเย็น แต่วันนี้อยากวันเสาร์หยุดแม่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว จะแคะกระปุกออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ดูนะครับว่าพี่เพชรจะได้กี่บาทจะพอค่าก๋วยเตี๋ยวไหม
10
ก๋วยเตี๋ยวชามละ50เราไปกินกัน3คนเท่าไหร่
20 30 150
150อ่ะนับดู แยกกันไว้กองละ
40 50
กองละ50ก็ได้พี่เพชรได้ละ50
60
ไม่ต้องนับ60นับไว้ทีละ50ลูกแล้วก็เอาแค่ไปแค่3กองไง
30 30
เอาเหรียญ5 2เหรียญก็เป็น40 ใช่
40 50
ได้แล้ว2กองแล้ว อีกกองหนึ่งก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว10สิ
60
หนูนับ10สิ20
20 30
โอเค
40
นับเหรียญบาทใส่ได้นั่นไงเพชรเหรียญ5น้องให้นะลูก นะ ได้ไหม
50ละ
50ยัง
50ละ
นั่นไงเราได้กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้ววันนี้แยกออกไว้อันที่เหลือใส่กระปุกไว้เหมือนเดิมอันนั้นแยกออกไปข้างๆอ่ะลูก เอาใส่รถไตคุณไว้ไปไอ้ที่ได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะไป
ไอ้ใส่แล้วแต่คุณ
นั้นใส่รถไตคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน โอเค
รถ
โอ้เราได้กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วเห็นไหมล่ะ
อ้าวใส่กระเป๋าไปเลยเหรอ
ใช่ครับใส่กระป๋องไปให้ตาเลยนะเวลากินเสร็จแล้วบอกตา เนี่ยผมหยอดกระปุกไว้นะผมเอามาซื้อก๋วยเตี๋ยวตากินเนี่ยผมหยอดไว้ตอนเย็น ที่เลิกเรียนมาน่ะรู้ไหมบอกตาด้วยนะว่าเอาเงินแค่กระปุกออมสินที่หยอดไว้มากินก๋วยเตี๋ยวตาเลยนะเนี่ยบอกตาอย่างนี้นะ
เอาหยอดเข้าไปทำไม
ไม่เป็นไรก็อยู่ที่เดียวกันไงน้องอยากหยอด <laughs> ยกรถคันนี้ไปด้วยเลยนะให้ไปนับให้ตาตรงนั้นเลยนะวันนี้นะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อันนั้นของอันนั้นเหรอ
ครับ
อันนี้
นี่เราก็เก็บไว้
เก็บด้วย
เก็บช่วยกันช่วยกัน
เก็บคนเดียว
ช่วยกันช่วยกันได้หมดไวๆจะได้ไปแม่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่เพชรเป็นคนจ่ายแต่คุณช่วยพี่เพชรหยอดไหมเนี่ย แต่คุณเหลือมาหยอดช่วยเพชรไหมเนี่ย
ไม่ เหลือ0 บาท
ฮะ แต่คุณเหลือมาหยอดกับพี่เพชรเปล่าเวลาแม่ให้ไปโรงเรียนน่ะแต่คุณต้องเหลือมาหยอดด้วยสิเนี่ยเวลาวันหยุดจะได้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวไง โอเคไหม คุณต้องมีเหลือมามั่งสิเหมือนพี่เพชรเนี่ยเห็นไหม
ถ้าได้ 200ก็เอาไปกิน KFC
เนาะสุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมปิดไว้ไปเก็บไว้เหมือนเดิม แล้วมาหยอดอีกรอบหน้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกโอเคไหม สุดยอดเลย
วิ่ง